ไปแผนนั้นได้พี่
กราบสวัสดีฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังกับผมลูกพี่เมฆนะครับ วันนี้เนี่ยมันจะเป็นการรีวิวแผนแบบฉบับคร่าวๆแบบการเล่น head to head ซึ่งแผนเนี้ยน้อยคนนักที่จะเอามาเล่น head to head นะครับปกติจะเล่นหลังห้าหรือไม่ก็หลังสี่ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมเอาหลังสามมาเล่นเป็น สาม สี่ หนึ่ง สอง อยากจะให้ดูเหลือเกินว่าจริงๆแล้วหลังสามเนี่ยด้วยความที่เป็นหลังสามตัวไม่ได้มีความหลวมในเล่นเกมรับขนาดนั้นผมคิดว่าแน่นกว่าด้วยซ้ำไปสำหรับการเล่นเกมรับนะครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่า สาม สี่ หนึ่ง สอง พอเล่นเข้าจริงๆเกมรับมันไม่ได้หลวมและมันแน่นกว่าหลังสี่หลังห้าบางแผนอีกด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมแล้วผมจะอธิบายวิธีการเล่นคร่าวๆโดยเฉพาะเกมสวนกลับของแผนนี้โคตรดีโคตรเฉียบ การจัดตัวของผมนะครับทีโบกุตัวนะก็หลังสามตัวก็จะเป็นโรลงบอมมารินี่ยืนขนาบแล้วก็เอาริคาโดคาวาโยอยู่ตรงกลางนะครับซ้ายเป็นเอ็มบัปเป้ขวาเป็นการินชาตรงกลางเนี่ยแน่นปักไปด้วยเควินเดบรอยลุกุลิต ส่วนเปเล่เนี่ยจริงๆผมรอกาก้าจากพาซึ่งผมยังไม่ได้ยัดนะครับ หรือควรจะเป็นซีเนดีนซีดานก็เล่นได้ด้านหน้าแล้วแต่จะเล่นเลยว่าคุณชอบการเล่นแบบไหนส่วนตัวผมเอาฮาแลนด์ไว้เลี้ยงบอลฝ่าบอลไปกับบอลได้ดีส่วนโฟเลอร์ผมเอาไว้เล่นลูกกลางอากาศบางจังหวะนะครับเดี๋ยวไปดูในเกมเป็นแบบไหนนะครับไปกันเลยครับ มา สังเกตวิธีเล่นเกมรับของผมเอาเองนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ามันจะเล่นแบบไหนแต่จะอธิบายคร่าวๆได้ว่าควรจะทำอะไรแต่ผมอธิบายออกไมค์ไปอาจจะทำให้ผมรับไม่ได้เพราะอีกคนหนึ่งมันอยู่ใน Discord นะครับ
Este día, con
พอผมอธิบายไปปุ๊บ
y los
มันก็จะไปหลบอีกทางหนึ่งแทนเออ
bienvenida. Con Mario Alberto
ลองดูลองสังเกตดูแต่ผมจะอธิบายให้เข้าใจ
Saludamos Mario Kempes.
ส่วนเสื้อที่ผมใช้อยู่เป็นเบนฟิก้า
Tenemos fútbol.
ตัวเยือนก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้สวยดี ส่วนสีแดงเกมเหย้าก็โอ้โหยอดเยี่ยมนะครับลองไปหาเล่นกันได้ใครที่ชอบสีแบบจัดจ้านหน่อยนะ
Por lo que vamos a ver hoy, ¿eh? Teo Hernández.
เห็นไหม คือยืนตำแหน่งดีๆพอครับ และเกมสวนนี่ตัดได้ดู ดูตัวที่ขึ้นมาครับ
Braut Haaland. Garrincha.
อ้าวอ้าว
Ahí tiene uno al lado.
อันนี้คือมันไม่มีช่องแล้วนะครับ
Paolo Maldini. Ruud Gullit que se queda con el balón. Este equipo que quiere atraer para buscar más lejano.
เนี่ยช่องมันเยอะมากครับ ตัวตรงกลางก็มี
Ojo con esa, Javier Ayala barriendo.
ตัวตรงกลางก็มีให้เติม คือเราเลือกเล่นได้หลายอย่างอะ่ะ
Para recuperar.
พอมันเป็นกลางสี่ใช่ไหม จะเล่นหน้ากรอบเขตโทษก็ได้ แล้วพอเวลาเราเกมบุกอะครับ ตัวปีกมันก็จะเติมขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแบบเลือกเล่นอย่างใดอย่างหนึ่ง คนที่มีทักษะการเล่นเกมรุกแบบหลากหลายรูปแบบ ไม่ใช่จะเอาแต่เปิดโมงอย่างเดียว จะ skill อย่างเดียวเนี่ย เหมาะกับแผนนี้มากนะครับ ส่วนเรื่องเล่นเกมรับ แค่ยืนตำแหน่งอะผมว่าโอเคแล้ว
Holland.
เนี่ยมีตัวเติมขึ้นมาตลอดเห็นไหม
Muy bien la pelota, la
มีตัวเติมขึ้นมาตลอด
protegen bien.
เราก็เลือกเล่นเอา นี่ขนาดว่าเขาเล่นหลังห้าแน่นๆนะเนี่ย
Está transitando el perímetro del área buscando un espacio.
เรายังมีช่อง ว่างให้
Se pasan la pelota para buscar un vacío.
ส่งบอลตลอดครับ ดูครับ เนี่ยแล้วปีกมาแล้ว
Garrincha.
เห็นไหม
Mbappé la tiene. Ahí está la ventaja.
ดูดิ คือมันเลือกเล่นได้หลายอย่างมากครับ คือจะเล่นตรงกลางก็ได้ ถ้าสมมุติว่าเราเจอแผนกลางหลวมๆเราเล่นกลางได้เลยครับ แต่เนี่ยพอกลางมันแน่น ปีกมันเติมมาปุ๊บ เราใช้ปีกเล่นจะไปเปิดหม่งเข้ามา หรือว่าเราจะตัดเข้ามายิงแบบผมยิงเมื่อกี้ก็ได้
Y es que seguimos con el partido uno a cero.
เกมรับเน้นยืนตำแหน่งนะครับ โซนพื้นที่ cover พื้นที่เล่นเป็นการ zoning แทนการ pressing นะครับ ไม่แนะนำให้แผนนี้เล่น pressing เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณเล่น pressing ในแผนนี้เนี่ย มันจะทำให้กลางคุณหลุด กลางคุณหลุดหลังเหลือสามตัวนะ หลังเหลือสามตัว แผนนี้เนี่ยมักจะโดนเปิดหม่งง่าย เพราะว่ากลางด้านหลังมันเหลือสามคน แต่เดี๋ยวอยากให้ดู มันจะมีบางจังหวะที่เขาหลุดมาทางริมเส้นอ่ะ มันจะมีตัวกองกลางวิ่งเข้าไปเติมเป็นหลังสี่แทนนะครับ เราจะเล่นหลังสี่หลังห้าโดยอัตโนมัติเลย
El arranque del segundo tiempo.
นะครับ อีกแผนหนึ่งที่มีมีวิธีการเล่นคล้ายๆกันก็คือสามห้าสอง แต่อันนั้นเกมรับมันจะมันจะลึกลึกกว่า และเกมรุกมันก็จะค่อนข้างที่จะเล่นยาก
Mueven la pelota con mucha tranquilidad.
เกมรุกอันนี้สนุกกว่าเยอะนะครับ เนี่ยคุณเล่นยังไงก็ได้อะ
Sube Mbappé con la pelota y compañía.
คุณจะเลือกเข้ามาแล้วมาเปิดก็ได้อะ อันนี้ผมเปิดแรงนะ
Rechaza el balón.
ผมไม่ได้เซตเปิดไว้
De Bruyne.
เนี่ย คือมันเล่นได้หมดนะครับ เจาะตรงกลางก็ได้ จะเล่น skill เองเลยก็ได้
Parece que el árbitro lo ha visto bien. Será córner el último en tocarla fue un defensor. Y está todo preparado para que se realice el cambio.
อ่ะเนี่ยเปิด ผมใช้การินชาแล้วดูครับ ลูกุลิตยืนอยู่อย่างนั้นอ่ะ ผมถาม ถามจริงๆ ว่าคุณจะไม่เปิดให้เขามงเหรอ
Tiro de esquina que no pasa de la intervención del portero.
เออ ลึกไป เนี่ย มันเล่นยากเห็นไหม
Teo Hernández.
Didi Drogba.
อ้าวลืมบอลนะด็อกบาร์ นะ
Qué buena acción. Llega bien ahí Maldini. Han perdido Chimbomba.
เนี่ยเรายืนโซนไว้เป็นพอครับแค่โซนก็พอดูจังหวะสวนกลับครับ
Garrincha. De Bruyne.
ถ้าเราบริหารตัวผู้เล่นดีๆ มัน ก็จะไอ้นี้ได้อันนี้ผมยึกยักไปหน่อย
Perdieron el balón, ahora tendrán que ir a buscarlo.
พอเป็นหลังสามเนี่ยมันเหมือน
Y nos estamos metiendo en los últimos quince minutos de partido.
ซี ดีเอ็ม ที่ คอยดักบอลอยู่ตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันเล่นได้อยู่แล้ว แล้วก็ปีกมันก็จะเติมมันจะโรเตชันกันเข้ามาครับ
Mbappé. Se viene Mbappé y tiene opciones de pase. El rival que toma la pelota y era una posibilidad interesante. Han aguantado hasta ahora, podrán aguantar esa mínima diferencia en los cinco minutos que quedan.
เนี่ยแล้ว ก็ดักดีๆ อันนี้ skill เอ๋อ แต่ไม่ไม่ไม่ได้มีแบบมีผลอะไรมากมายครับ
Edson Arantes do Nascimento Pelé.
โดน skill เอ๋อก็คือซวย ไป
Esto termina en gol.
โดน skill เอ๋อคือซวยไป
¡Gol! Se empató el partido de locos esto.
จริงๆอันนี้ผมพลาดเองนะ มันไม่จำเป็นจะต้องเล่นแบบอย่างนี้เลยนะครับ แต่ผมคิดว่าเวลาคุณเล่นเนี่ย มันไม่ควรจะวิ่งพุ่งไปหาเขา เมื่อกี้ผมพุ่งไปหาเขาเองนะครับ
Partido
แต่มาโดนท้ายเกมพอดี
todo con empate.
อารมณ์นี้
Se lleva.
สำหรับการเล่นเกมรุกเกมรับ จริงๆ ถ้าเล่นด้วยธรรมชาติไม่ได้เน้นว่าแบบ จะต้องยิงหรือไม่ยิงอ่ะ ยังไงมันโอกาสยิงเขาเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับ โอกาสยิงเนี่ยเขายิงครั้งเดียวคือตอนช่วงท้ายเกม ครองบอลก็ดี จ่ายบอลสำเร็จก็เยอะนะครับ อันนี้คือผมพลาดเองในช่วงท้ายเกมเนี่ย ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องนี้นะครับ ก็ลองไปใช้ดู สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับ ใครที่หาแผนเล่นสนุกสนุกใหม่ๆ อย่าไปเล่นแผนซ้ำเยอะมันจะเบื่อได้นะฮะเพราะว่าตลาดก็ทำให้เราน่าเบื่อมากพอแล้ว เพราะฉะนั้นลองไปหัดเล่นกันดูแล้วกันนะครับสำหรับ สาม สี่ หนึ่ง สอง ถ้ามีข้อไหนที่อยากจะถามก็ลองคอมเมนต์ถามมาได้ผมสรุปให้นิดนึงแล้วกัน เกมรุกเนี่ยคุณสามารถเจาะตรงกลางก็ได้นะครับ คุณจะเปิดโหม่งก็ได้ คุณจะต่อบอลก็ได้ เพราะว่าตัวตรงกลางมันคอยประคองการต่อบอลด้านหน้าให้อยู่แล้ว หรือถ้าคุณแน่นจริงๆ คุณประคองไว้แล้วมันไม่ได้จริงปีกเขาก็จะเติมตลอดทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วมันก็จะมีมุดเข้าไปด้านในด้วยนะครับ ก็เลือกเอาได้สำหรับการเล่นเกมรุก ส่วนเกมรับเนี่ย อย่างที่ผมบอกให้เน้นการยืนโซนมากกว่าการวิ่ง pressing เพราะว่าถ้า pressing ไปแล้วตัวหลุดเนี่ยหลังเราจะเจอกับกองหน้าเขาแบบเต็มๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคอยโซนดีๆ แล้วหาจังหวะเอาการเล่นสองตัววิ่งเข้าบีบแทนแล้วก็โซนดักบอลดักบอลนะครับ อ่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ